สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่วัดศรัทธาธรรมนะครับ หรือว่าวัดโบสถ์มุก และด้านหลังของผมก็คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดก็พามาชมนะครับ ว่าเป็นโมเดล คือเป็นรูปแบบที่ว่า จะอัญเชิญ หลวงพ่อบ้านแหลมนะครับ หลวงพ่อโตหลวงปู่ทวด ประดิษฐานแบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าเป็นองค์ใหญ่ หลวงปู่ทวดเนี่ยหน้าตักถึง 5 เมตรด้วยกันนะครับ องค์ใหญ่มาก นะครับ ก็ที่ว่าเป็นเรื่องของบุญกุศลในวันนี้ เพราะฉะนั้นผ่านไปผ่านมานะครับมาเที่ยวดอนหอยหลอด มาแม่กลองครับ แวะไหว้กราบสักการะหลวงพ่อบ้านแหลม หลวงปู่ทวด หลวงปู่โตองค์ใหญ่ แล้วก็อย่าลืมนะครับ 26 ตุลานี้ งานกฐินของวัดศรัทธาธรรม ขอเชิญท่าน ผู้ศรัทธาทุกท่านนะครับ แวะมาทำบุญแล้วท่านอาจจะได้รับ พระสมเด็จนะครับปู่แล้วก็ท่านโชคดีนะครับ มาทำบุญ วันกฐินนะครับ 26 ตุลา ได้บุญแน่นอน และอาจจะได้รับ พระศักดิ์สิทธิ์ นะครับ พระสมเด็จที่เป็นกรุด้วยกรุ ที่เป็นกรุนะครับกรุวัดกัลยาณมิตรนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องดีๆวันนี้เลยบิ๊กแอ๊ดขอนำเสนอนะครับ มาทำบุญกันนะครับ แล้วก็ได้รับ พระสมเด็จไปด้วย วันนี้เดี๋ยวผมจะไปถ่ายพระสมเด็จ กรุวัดกัลยาในพิมพ์ต่างๆ อย่างใกล้ชิดให้ท่านได้ชมต่อไปนะครับ
ก็ได้โยม นะ ที่เราได้มีโอกาสโยมนะมาทำบุญวันหยุดพิเศษโยมนะ ก็ได้มีโอกาสทำบุญเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลด้วยโยมนะพรุ่งนี้เป็นวันเฉลิมพระชนมโยมที่รับแผ่นทองมาเดินเข้าบ้านตรงไปเลยหนูเดินเข้าบ้านตรงไปที่วิหารเรือนกระจกเลยนะนำแผ่นทองเข้าไปติดให้ ระเบิดไปด้วย ดังอย่างเดียวไม่ได้ดังต้องระเบิด เพราะใกล้จะหมดแล้วโยมมีประมาณ100 กว่าองค์นะมั้งหมดแล้ว ตรงมาเรื่อยๆโยมนะตรงมารับดอกไม้ทั้งกองในการนะโยมนะขึ้นไปปิดทองไว้สักกับรักกับพ่อหลวงพ่อชมอุโบสถกันโยมนะ ตรงมาครับ รับดอกไม้กันก่อนโยมนะฮะ รับดอกไม้กันคนละชุดโยมนะทำบุญตามศรัทธาโยม เพราะว่าดอกไม้ธูปทองนี่เป็นของวัดทั้งหมดโยมนะ เอาละรับแล้ววันนี้โยมนะดังที่บอกโยมแล้วนะวันนี้วันหยุดพิเศษนะโยมนะ เป็นเกี่ยวเนื่องกับวันแม่พรุ่งนี้ด้วยวันที่12 สิงหาคมนะวันนี้ก็เราได้มีโอกาสได้มาทำบุญก็อย่าลืมนะโยมนะ